สวัสดีครับผมพบกับช่างแหวงครับผม มาเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนสวิตช์สว่านmakitaกันนะครับ นี่ครับรุ่นมัน รุ่นมันก็นี่ครับ มันลบหมดแล้วนะครับ ส่วนรุ่น ผมก็เลยได้สั่ง ขายเคียงมานะครับ เพราะว่าสวิตช์ตัวเก่าผมดูใน Lazada มัน ออกจะหา ยากหรือแพงเกินไป แต่ผมสั่งตัวนี้มามันก็ใช้กันได้นะครับผม เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับ กับตัวเดิมมัน แต่มันก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ จะ เห็นไหมครับเนี่ย ระหว่างขา ห้ากับขาเจ็ดนะครับผม เจ้าสับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไปข้างใดข้างหนึ่งครับ มันก็จะเป็นเจ็ดกับห้านะครับ ถ้าสับไปอีกด้านหนึ่งจะเป็น หกกับแปดนะครับ ส่วน ขั้วฐานนี้ก็ เสียบ เฉียงเฉียงกันนะครับ เสียบอย่างนี้นะครับผม เสียบอย่างนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ เสียบอย่างนี้เลยนะครับ สลับกันนะครับ เดี๋ยวผมหาครีมก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นสายอ่อนนะครับ มันไม่ใช่สายแข็ง เพราะสายเก่ามัน ผมได้เปลี่ยนสายใหม่ครับ จะเสียบง่ายกว่าเดิม กว่าเก่า เสียบยาก แต่ก็ทำให้ง่ายได้ เพราะว่าเราบัด